สำหรับ ID นี้ครับผมเป็น ID หัวค้างคาวนะผมหน้ากากไฟมีกล้ามทองด้วยนะครับแล้วก็มีตัว ปืนยาวเลเวล7ด้วยนั่นเองนะครับยินดีต้อนรับทุกคนกันด้วยนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง KING98 กันด้วยนะครับผมวันนี้เราที่ของรูบี้นั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะครับผมก็กลับมาเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้นะครับผมเรามาดูกันนะผมสำหรับตัวรูบี้จะมีอัปเดตอะไรบ้างนั่นเองนะครับและที่สำคัญวันนี้เรามีตัวคูปองด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาแจกกันนั่นเองนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไป ดูก่อนเลยแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวคูปองฟรีนะจะมีตัวคูปอง รายวันตรงนี้เลยนะครับคูปองวันนี้นั่นเองนะทุกคน สามารถที่จะแจกกันได้แล้วก็จะมีตัวกล่องเกมนะครับผมรวมไปถึงตรงนี้จะเป็นตัวกล่องเกมครับมีหมวก F เนี่ยครับผมกล่องเซตนาโตะมินิบ็อกของแรงหัววันแล้วก็มีปืนอัพเวลแล้วก็ของแรประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะผมก็เดี๋ยวเราไปแจกตัวคูปองกันนะครับไปตรงนี้เลยนะครับผม แจกเลยแล้วกันนะครับจะเขียนว่ารูบี้ขีด S964 นะครับแลกได้เลยนะครับโอเคทุกคนนะครับผมได้กี่คูปองฝากคอมเมนต์ด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากได้ในตัวกล่องอันไหนก็ลองเข้ามาดูกันได้นั่นเองนะครับผม